ครับ สวัสดีครับ บ่าวเส Channel ครับผม
สวัสดีค่ะ เจ๊พัดพารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับ กลับมาพบมาพ้อกันนะครับ อีกรอบอีกครั้งนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ
ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เฮามานำเสนอโค้งแรกเนาะ
ครับ
คลิปแรกของ
ตามต่องวดนะครับ
ตามต่องวดของเซียนประโคนชัยเด้อค่ะ ว่างวดที่แล้วนี่หลุดเนาะค่ะ เฉียดฉิวหน่อยๆ เนาะค่ะเพราะว่าก็คือว่าล่ะค่ะ
ครับ
บ่มีผู้ใดคิดว่ามันเลขจะมาตัวเก่าเนาะ
ครับผม ครับ
แต่
ครับ แต่เราก็ยังมาตามต่อนะครับตามต่องวดนะครับ
แม่น มันก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางก็ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ
ครับ
ทางช่องเจ๊พัดแล้วก็บ่าวเสเองก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง
แนวทางนะครับ
เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาล สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางของเซียนประโคนชัยเนาะ ว่าเพิ่นจะมีแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะค่ะ เฮาก็ไปฟังเสียงเพิ่นนำกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ ฮัลโหลครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มา
ครับ
มา ค่ะ มาตามต่องวดเนาะค่ะ
ตามต่องวด ครับผม
ครับผม ต่องวดก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะครับ เฮ็ดไว้แล้วตั้งแต่มื้อแรกละ
ครับ งวดที่ผ่านมานี่เฮาก็ โอ้ยเนาะ ฉิวเฉียดเนาะครับเนาะ
งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา โอ้ย มันเลขมันออกตัวเก่าโพด
เนาะครับเนาะ หวยสัญจร
หวยสัญจร อัน ได้พัก
ผมว่างวดนี้ผมก็มักตัวเก่าอีกอยู่เด้
ตัว 23 แม่นบ่จ้ะ หรือตัวใด 83
ติดอีกอยู่เด้ มีติดอีกอยู่ตัวเก่า 83 ตัวเก่ามันนี่
83 ตัวเก่ามีติดอีกบ่จ้ะ มันสิติดมา 83 อีกติ
แม่น แม่น
ติดคักติดแน่ปานนี้ก็ ถามว่ามักบ่ก็มักอยู่ ก็ว่ามันออกแล้วนี่ล่ะ <laughs> พากันซื้อ
งวดนี้มันสิเป็น 83
งวดนี้แม่นบ่ครับ
แม่นครับ เอาเลยเด้อ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เลขวิ่งก่อน
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา ขอโทษหลายๆ หลุด เป็นงวดที่สามเลขวิ่ง
หลุดเป็นงวดที่สาม
งวดที่สามเนาะครับ
โอ้ เนาะ เลขมันก็
ภายใน 2 ปี นี่งวดที่สามหลุดอีกแล้ว
ครับ
มันก็ออก
ครับ งวดนี้แก้ใหม่
ครับ ออกตัวเก่าคัก ออกตัวเก่าแน่เนาะ
ครับ ครับ
เอาก็ให้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับ เลข ครับเลขวิ่งเด้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มี 1 มี 6
1 6
และ 8
และ 8 เด่นตัว
ผมก็เสียดายอยู่ดอก ผมก็เสียดายเลข 0 อยู่ว่า 0 กับ 1 มันก็ คิดว่าถ้า 1 มา 0 มาแน่นอน
ครับ
บัดนี้
ตัดสินใจเอา 1 บ่ครับ
เด่นวิ่งนี่ตัวใดนี่จ้ะ 1 กับ 6 ติ
เลขวิ่ง 1 กับ 6 แม่น
อ๋อ ค่ะ 1 กับ 6 เนาะค่ะ 1 กับ 6
ก็จับคู่เด้อ
ครับ จับคู่
มี 16
16
คือเข้า
06
06
เข้ากันนำลำแท้
36
36
38
38
ครับ สี่ชุด
สี่ชุดเนาะครับเนาะ
สี่หาง
ครับ
สี่หาง สี่หางนี่
เด่นตัวใดเนี่ยครับ เด่น
ตอนนี้เด่นตัวใดก่อนนี่จ้ะ ที่
ตอนนี้เด้อ เด่นอยู่สองหางคือ 36 กับ 38
36 กับ 38 เนาะค่ะเนาะ
ครับ 16 06 รอง
ค่ะ
ตัวรอง 16 กับ 06
ตัวเด่นเนาะนี่เนาะ
นะครับ
เขียนให้เพิ่นก่อน
แต่ในส่วนตัวผมก็คิดว่า 3 กับ 8 ต้องมาอีก
ครับ
3 กับ 8 ต้องมาอีกแม่นบ่จ้ะ
ครับ 16 กับ 06 ก็เป็นตัวรอง
ครับ
เอาสามตัวแล้วครับ สามตัวผมมีอยู่สองชุด
ค่ะ
สามตัว
เลขท้ายสามตัวนะครับ นี่
ครับ
816
816
8
036
036
816
ครับ
กับ 036 เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับโค้งแรกนะครับ
สำหรับโค้งแรกเนาะค่ะ เลขสามตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็จะมีโค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ จะมีมาให้อีกเนาะครับเนาะ
นี่ก็
ครับผม มักส่ำกันเด้อ เลขสามตัวก็ได้
ครับผม
มักท่อกันแม่นบ่จ้า
แม่นครับ แม่น มักท่อกัน
ค่ะ
ครับ ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับแนวทางเด้อค่ะ
ครับผม
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม นั่นก็เป็นแนวทางนะครับ
แม่น
ตามต่องวดนะครับ ของเซียน
เซียนประโคนชัยเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นมาให้เป็นแนวทาง งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็หลุดไปนะครับ งวดนี้เฮามาตามต่อนะครับเนาะ
แม่น ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเด้อค่ะ ให้ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ ในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ
ครับ เดี๋ยวเฮาจะมาย้ำให้จักรอบนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ สำหรับโค้งแรกของเซียนประโคนชัยนะครับ งวดวันที่ 16 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ เซียนประโคนชัยนะครับ วิ่งรูดนะครับ 1 6 แล้วก็ 8 นะครับ เด่นนะครับ เด่นนะครับ เด่น 1 แล้วก็ 6 นะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับ จับคู่นะครับ 16 06 36 38 ครับ คู่เด่นนะครับ เด่นที่ 36 แล้วก็ 38 นะครับ ส่วน 16 แล้วก็ 06 นี่ตัวรองนะครับ ตัวรอง แล้วก็ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะเป็น 816 นะครับ แล้วก็ 036 นะครับ นี่ก็เพิ่นก็ว่าเลข 3 ตัวนี่ก็มักส่ำกันนะครับ มักส่ำกัน อันใดก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ว่าเฮาจะมักตัวใดหรือว่า
แม่น
จังใดนะครับ พิจารณาเอานะครับ สำหรับ
ชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ชอบก็ตามเนาะค่ะ บ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแนวทางของเซียนประโคนชัยนะครับ มานำเสนอฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
โค้งแรกเนาะค่ะเนาะ
ครับผม แล้วก็รอโค้งต่อไปนะครับ ว่าเพิ่นจะมีแนวทางตัวใดมาเพิ่มนะครับ
เลือกจับลอตเตอรี่เสี่ยงไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อถืกรางวัลที่ 1
ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวเสกับเจพัดก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
พ้อกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ